ครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามในช่อง YouTube 226 แคมปิ้งนะครับ บางคนก็ถามเข้ามาว่าเป็นหยังคือได้เอาพิทบูลมาเลี้ยงนะครับ เดี๋ยวผมอยากให้เบิ่งรอบๆข้างนะครับ ตรงนู้นนะครับ เป็นบ้านผมนะครับ แล้วก็แถวๆนี้คือบ่มีบ้านคนเลย เนี่ยครับ ตัวแรกก็คือ ที่เอามาเลี้ยงคือเนี่ยครับ ตัวใหญ่ตัวนี้ ชื่อแคมปิ้ง แล้วก็ตัวนี้เพิ่งเอามาใหม่ ชูการ์ ดู โดด ครับ แล้วก็อยู่ในคอมเมนต์นะครับ ที่มาถามว่าเลี้ยงจั่งใดบ่ให้กัดคน เลี้ยงจั่งใดบ่ให้มันโหด เฮ็ดให้มันเล่นกับคน ปกติสำหรับกับผมกับแฟนผมนะครับ ก็คือ แรกๆคือเอามาปั๊บ แล้วก็ธรรมดาครับ ก็ฉีดวัคซีนธรรมดา วัคซีนรวม วัคซีนพิษสุนัขบ้า แล้วก็วัคซีนลำไส้ สำคัญเด้อครับ วัคซีนลำไส้ เพราะหมาพิทบูลตัวนี้ครับ <laughs> มันมักเป็นลำไส้แล้วมันก็ตาย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ ถามว่าแล้วเริ่มฝึกจั่งใด สำหรับแคมปิ้งนะครับ ก็เริ่มฝึกตอน 3 เดือน ฝึกก็คือที่ผมได้ลงไปที่ว่าของชูการ์นะครับ คือมีการยามให้กินข้าวคือเป็นการนั่งคอย แล้วพอน้องบ่กินก็คือต้องเก็บเด้อครับ คันสมมุติว่าเราวางให้กินปั๊บ แล้วบ่กินก็คือต้องเก็บเลย คือคาบนั้นคือต้องบ่ได้กินเลย คือนี่คือเป็นการฝึก สำหรับแคมปิ้งกับชูการ์ได้กินมื้อละสองคาบครับ มีช่วงเช้ากับช่วงแลง แล้วกับอีกอย่างหนึ่งว่าเฮ็ดจั่งใดพิทบูลมันจั่งสิบ่ฮ้าย จริงๆอะ การที่ว่าบ่ให้มันฮ้ายมันขึ้นอยู่กับการตีมันเด้ครับ ว่าเราสิตีได้ช่วงใด ตีบ่ได้ช่วงไหน แล้วก็หม้องใดที่บ่ควรตี หม้องใดบ่ควรตีคือหยังว่าติ คือตอนที่ว่าเราสิตีมัน แล้วทีนี้ปุ๊บ แล้วก็น้องก็แล่นหนี แล่นไปเข้าใต้เตียงจั่งซี้ หม้องนี้คือเป็นหม้องที่ว่าปลอดภัยของมันเนี่ย หม้องนี้คือเราห้ามนำเข้าไปตีเด้อครับ กับในกรงคือกัน เราห้ามขังกรงตี แล้วก็ห้ามล่ามโซ่ตีแบบนี้ครับ ถ้าสมมุติว่าเราล่ามโซ่ตีหรือว่าเข้าไปตีในกรงเนี่ย คือน้องต้องสู้เด้อครับ เพราะว่าหยังว่าติ เพราะว่าเหมือนว่าน้องสิเข้าใจว่าเราสิฆ่ามัน แบบพอธรรมดาครับ ถ้าสมมุติว่า ทุกคนก็ต้องหวงแหนชีวิตของเจ้าของ คันรู้สึกว่าเจ้าของบ่ปลอดภัย เจ้าของสิถูกฆ่า มันก็ต้องสู้ ต้องป้องกันตัวเอง เป็นธรรมดาเนาะครับ แล้วทีเนี้ยยามว่าสั่งบางทีบ่เฮ็ดตาม บ่เฮ็ดฟัง หม่องใดหม่องตี นี่ครับ ตีได้ประมาณช่วงนี้ แล้วก็ประมาณช่วงนี้ครับ ช่วงนี้อย่าไปตีมันเด้อครับนี่ ช่วงหัวนี่ มันสิมีหมู่เส้นประสาทหมู่หยังมัน เนี่ย ช่วงนี้ ตีได้คือช่วงนี้กับช่วงนี้ บัดนี้ถามว่า บัดทีนี้ถามว่าเอาหยังตี สำหรับผมนะครับ ผมก็เอาไม้ครับ ตอนประมาณก่อน 8 เดือนนี่ ก่อน 8 เดือนนี่ ผมสิพยายามหาเรื่องตีน้อง เพราะหยังว่าติ เพราะว่าเฮาต้องข่ม เฮาต้องข่มบ่ให้น้องข่มเฮา เฮาต้องเป็นจ่าฝูง ไม้ที่ตีผมก็ใช้ไม้น้อยๆ เด้ครับ บ่แม่นว่าสิเอาไม้ใหญ่ตีมัน ก็คือไม้ใหญ่ตี นั่นล่ะครับ มันสิรู้สึกว่าเฮาสิฆ่ามัน มันสิสู้เฮา ถามว่าตัวนี้เคยแบบอารมณ์ฉุนเฉียวบ่ ผมก็ต้องบอกเลยว่าบ่มีครับ สำหรับคอมเมนต์หลายๆ คอมเมนต์ที่ว่าผมได้ลงไปในคลิปที่ว่า ให้น้องกัดเชือก แล้วทีนี้ผมก็บอกให้น้องปล่อยจั่งซี้ครับ แล้วก็มีคอมเมนต์บอกว่า เออ เป็นหยังอยู่นอกทุ่ง เป็นหยังคือบ่ซื้อปืน เป็นหยังคือเลี้ยงหมา เลี้ยงหมาแล้วมันออกไปกัดคน เนี่ยครับ เบิ่งครับ บ้านผม พุ้นครับ บ้านผมอยู่หม่องต้นยูคาตรงนู้น พื้นที่ เนี่ยครับ ยามมื้อเช้าผมสิมาย่าง พาน้องมาย่างเล่น คันพอเพิ่นได้ย่างเล่นเพิ่นก็บ่เครียดครับ สักพักผมก็สิพาเข้ากรงแล้ว จะวิ่งมา ลูกมา ไปบ้านลูก ไปลูก ไปบ้านลูก วิ่ง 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 ไปบ้านลูก ไป ไปลูก ลูก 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 เนี่ย เพิ่นสิบ่พยายามย่างออกหน้าเฮานะครับ เพราะผมมีสอนว่าพยายามบ่ให้น้องย่างออกหน้า เนี่ย ออกหน้าตัวเดียวนี่ ชูก้า <laughs> อันนี้น้องกำลัง 2 เดือน ตอนนี้กำลังฝึกเข้ากรง แล้วก็หมอบ แล้วก็คอยครับ ตอนนี้ 2 เดือน นี่เริ่มฝึกแล้ว เขี้ยวคมๆ นี่ครับ ชูก้า ไม่ นิ่ง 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 เก่งมาก